ปัญหาเยอะเนี่ยออกกำลังกายไม่เคยได้เลยมีหมาแบบเนี้ย oh. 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 ก็เมตจะออกกําลังกาย ดูมันมันกวนตีนนะมันมันมันเป็นอะไรนักหนากับแม่เนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ยดูมันทำดูมันทำเอาตูดเอาตูดเอาตูดไม่กวนตีนไม่ต้องออกกำลังกายแล้วเนี่ยมีหมาแบบเนี้ย ปัญหาเยอะปัญหาเยอะปัญหาเยอะเอ้ยโอ้ยไม่ต้องออกแล้วกําลังกายแค่นี้แหละลําคาญหมา